ลูกเข้าไป
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่ามื้อนี้พามาเก็บบักกอกหน้า ดกดกอยู่หน้าสาวสอนพาเลาะล่ะมาเบิ่งพี่น้อง
มันสิล่นใส่สาวอักษรเด้อ
เบิ่ง เดี๋ยวสาวสอนสิ แงนขึ้นไปให้เบิ่ง
กูมันเตะกูลักใดก็ว่ามันนาตันเตะ
พวกน่ะ หัวป้า
มันบ่งัวดอกแข้ง
ดเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่เบิ่งแน่จ้าผุนตั้งๆเฮงหลายดกคัก
เสียบัก
ต้นใหญ่ใหญ่
ก็เบิดแล้วเคยตับมันตับ
มีสองต้นแต่ว่าแต่ว่าต้นนี้ต้นต้นใหญ่แห้งจ้าเบิ่งหมากของเพิ่น
ใกล้ปีใหม่
เบิ่ง อันนี้ต้นใหญ่แต่ ปลูกพุ่นละแต่อันปูแต่หญ้าเฮาพุ่นละจ้าพุ่น
เมื่อไหร่งาน
ต้นบักใหญ่พุ่น อันนี้คือคือเก็บไว้แน่แล้วจ้ามื้อเช้านี่ เบิ่งเบิ่ง นี่ นี่
นี่มันเราเคยซื้อมาให้กิน
เบิ่ง เป็นเข่ง ได้เป็นเข่งบักกวาง <laughs> จะไปกินจังไดมาเหมือดสิเหมือดบาทที่เหนียว
สูเอามา
อยู่อยู่พื้นดินก็เต็มนะจ้าเบิ่งสาวสอนพารอสิไปทายให้เบิ่งเนาะอยู่พื้นดินนั่นก็เต็มเลย
หลายปีแล้ว
มันไข่บ่บัดนี้
เนี่ย เป็นเข่ง
มันก็ไข่อยู่มันก็มาอัน
มันก็ไข่มันก็เป็น
ไปเบิ่งอยู่พื้นดินบาดนี้ซุมนี่เก็บไว้แล้วนี่ยายาเพิ่นเก็บไว้ท่าสาวสอนพารอแล้ว ไปเฮามาเบิ่งเฮามาเก็บเอาพี่ ว่าแม่นนี่หน่อยจ้าเบิ่ง นี่ หมากบ่ใหญ่เด้แต่ว่าส้มแซ่บแซ่บนี่ หมากเพิ่นบ่ใหญ่จ้าแต่ว่าส้มแซ่บเบิ่งดูกองเอเล่อยู่ หาลังหม่องเพิ่นก็อึดกินเด้อจ้า หาลังหม่องก็อึดกินเด้ไปซื้อเพิ่นมื้อนั้น พากันไปซื้อนั่น สี่หน่วยสิบบาทเพิ่นขายนี่เบิ่งดูพุ่น กองเต็มพื้นดินเลย อืม นี่น่ะ สุกสุกหมดแล้วเด้อจ้านี่บ่ต้องไปนี่ยากถ้าบ่ต้องไปบ่มยากสุกหมดแล้ว นี่ อืม พี่น่ะ เอเล่อยู่ ป๊าดนี่ อืม หลายแฮง พี่น่ะจ้าอยู่นำป่าหญ้า อืม มันตะโลนลงมาก็มี พี่เบิ่งดูบัดนี้
ใส่หัวเด้อสาวอักษรเด้อ
บ่ตก หญ้าแล้วว่าสิตกใส่หัวเด้อพุ่นน่ะ เบิ่งดูจ้าเบิ่ง ป๊าด สะอวนกวกหน้า สิเต็มกับคู่แล้วเบิ่งน่ะ สาวสอนพาเราเก็บข้าวเดียวน่ะ หลายแห้ง สองมื้อนี่มันตะโลนก็มีจ้ะโลนทั้งหลังนั่นโลนตุบตับตุบตับคือก็มี น้ำปลาหยาเก็บไม่ง่ายซะ ก็จะไปใส่ บนใส่แก้วห้อง เสียบเสียดิ ตำหมกหุ่งมันนั่น บ่คันได้เหมือนได้นี่จ้ะ เต็มกับคู่แล้วคือเอากับคู่มาหน่อยเถอะบุ อืม เก็บไปเก็บมา เกือบจะเต็มคู่แล้ว พุ่น พุ่น ยาไปเก็บไว้ถ่ะเต็มเลย เพิ่นว่าอยู่น้ำเดินนั่นก็แห้งหลาย จุ่มขี้เขียวก็มี จุ่มหัวตะโลนก็มี เขาไปล้างเอาหน่วยใดที่อันติดดินติดหยัง โล่นใส่ดินเพราะว่ามันเป็นดินทราย โอ้ ในป่านี่มึงดูจ้ะ เต็มเลย ไอ้ลังคนเขาเจ้าก็บ่มีกินเด้อนี่ หรือกินได้จ้ะฮะลังคน ไปซื้อกินพุ่นแล้ว ซื้อเขาอันงานนี้เขาเจ้าก็ขายแพง หน่วยหน่อยๆแต่ว่ามันหุ่นสมเสียบ เต็มเลยจ้ะ อืมเออโลนโอ้พุ่น โลนข้างคนก็มี ลูกเงา อยู่ติดเงาเพิ่นเลย กินแตะนี่อีกไปหานี่โดนกับบ่มืด ดู โอ้ยเก็บไว้เป็นขิงๆอยู่ พูดน่ะ ที่มันหลายคัก
ว่าว่าไปก็ไปซุ่นสองคน
พี่น่ะจ้ะ คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะด้วยจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เบิ่งแน่โอ้ย จะเอาเมียหมดบ่บัดนี้มากอกนะคือมาดกให้เด้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ้าเนาะแต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับ ทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมและเบิ่งเต็มถังละ มาถังเดียวนึงจ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้า